ได้ครีมกันแดดมาตัวหนึ่งเทียบเท่า counter brand เลยนะตัวเนี้ย Magenta Enchant Sunscreen ครีมกันแดด 3 in 1 กล่องม่วงๆแบบนี้เลยค่ะ มีสารสกัดจากธรรมชาติด้วย แล้วก็มี SPF 50 PA บวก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 4บวกเลยนะ ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด แล้วก็รังสี UVA UVB ได้ถึง 98% เลย เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นครีมสีเบจแบบนี้แหละค่ะ บางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไว ไม่เหนียวเลยด้วยนะ และในระหว่างวันช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มออกมาอีกด้วย และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ นอกจากเขาจะเป็นครีมกันแดดแล้ว เขายังเป็นครีมบำรุงไปด้วยในตัว มี hyaluronic acid ถึง 8 ชนิด เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากแบบฉัน คือทาอะไรขั้นตอนเดียวแล้วจบไปเลย ใช้เป็น tone up ปรับสีผิวให้กระจ่างใสก่อนแต่งหน้าได้ด้วย แล้ววันไหนที่อยากแต่งหน้าแบบเบาๆ สบายๆ ก็สามารถใช้แทนรองพื้นไปได้เลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะว่าเขามีเครื่องหมาย Dermscan รับรองค่ะ อ่ะ ใครอยากได้จิ้มเข้าไปเลยจ้า ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมออกสู้แสงแดดแล้วค่ะ